สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigdad Story นะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีๆหลอนๆนะครับ เรื่องราวของตำนานในส่วนต่างๆ รวมถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทั้งในไทย และทั่วทุกมุมโลก ที่ตัวผมเนี่ยครับจะพยายามเฟ้นหาข้อมูลและเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันครับ และแน่นอนว่าตลอดทั้ง EP ในทุกๆ EP อยู่กับผมนะครับ ในต้อง Big Dad นะฮะ และใน EP แรกนี้จะเป็นช่วงของรายการที่ผมจะใช้ชื่อช่วงว่า หลอนสตอรี่ เป็นเรื่องราวหลอนๆ เรื่องราวเร้นลับ ในแบบที่ทุกๆคนชื่นชอบ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับฟังเรื่องแรกใน EP แรกของช่วงหลอนสตอรี่กันเลยดีกว่านะครับ และเรื่องราวใน EP แรกนี้นะครับ ผมจะขอยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองครับ นำมาเล่านำมาถ่ายทอดให้ทุกๆท่านได้ฟังกัน เรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อราวๆสัก 8-9 ปีก่อนครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย ตัวผมเนี่ยมีอาชีพรับสร้างสระว่ายน้ำแล้วก็รับออกแบบตกแต่งสถานที่ด้วยครับ พอเรามีอาชีพแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางทั่วประเทศเลยครับ และช่วงนั้นเนี่ย ผมก็ได้เข้าพิธีแต่งงาน สละโสดกับภรรยาของผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า พองานเราเยอะ แต่งงานจบปุ๊บก็ไม่มีเวลาให้ครับ <laughs> เราก็ได้แต่ทำงานแล้วก็เคลียร์งานไปตามงานต่างๆนะครับ จนกระทั่งเราคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีหน้างานอยู่หน้างานหนึ่งนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัด เอาเป็นว่าจังหวัดทางภาคตะวันออกละกันจังหวัดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ผมก็เลย วางแผนว่าจะพาเขาไปด้วย ขอเขาทำงานสัก 2-3 วันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พาเขาไปเที่ยว อ่ะจนถึงวันกำหนดเนี่ยผมก็พาเขาไปตามแผนเลยครับ พาไปที่จังหวัดเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำงานเสร็จจบ 2-3 วันเสร็จปุ๊บผมก็พาเขาข้ามไปเที่ยวที่เกาะเกาะหนึ่ง เอาเป็นว่าเป็นเกาะใหญ่มีชื่อที่อยู่ในจังหวัดนี้แหละนะครับ แต่ว่าครับ การไปเที่ยวครั้งนี้ 3-4 วันที่อยู่บนเกาะเนี่ย ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเลยครับ ไม่มีเหตุการณ์หลอนๆไม่มีเหตุการณ์ผีๆไม่มีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรทั้งนั้น นะครับเราก็สบายใจกันมากนะครับจนกระทั่ง ก่อนหน้าที่จะกลับเนี่ย1วันนะครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากลูกค้า เขาแจ้งว่าเขาต้องการพบผมแล้วก็ต้องการคุย ในส่วนงานที่จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเองเนี่ยก็ต้องกลับเข้าฝั่ง แล้วก็ ต้องนอนอยู่ที่จังหวัดนี้นะครับต่ออีกประมาณ 2-3 คืนนะครับเพื่อคุยงานกับลูกค้ารายนี้ ผมก็บอกภรรยาของผมไปว่าเรายังไม่ได้กลับกรุงเทพนะเราต้องกลับเข้าไปนอนที่ฝั่งนะภรรยาผมก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จนกระทั่งถึงวันกลับจากเกาะเนี่ย เรากลับกันมาถึงฝั่งในประมาณบ่ายโมง ผมเนี่ยจำได้ว่าผมเคยเห็นรีสอร์ทอยู่ที่หนึ่งครับ มันเป็นรีสอร์ทที่เป็นบังกะโลเป็นบ้านเป็นหลังๆบรรยากาศมันเงียบสงบแล้วก็วิวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะโอเคเราจะไปนอนที่นี่กัน พอ เราไปถึงที่รีสอร์ทนะครับผมน่าจะไปถึงช่วงบ่ายเนี่ยผมจำเวลาไม่ได้นะครับ พอไปถึงปุ๊บเนี่ย เราก็ไปเจอกับเจ้าของ รีสอร์ทนะครับแล้วก็เข้าไปแจ้งเขาว่าเราต้องการที่จะพักอยู่ที่เนี่ย 1-2 คืน ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็แจ้งผมมาว่า พอดีเมื่อคืนเนี่ย ทั้ง10หลังเนี่ยมันเต็มหมดเลย แม่บ้านเนี่ยกำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ ผมเองก็ไม่เป็นไรครับรอได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีธุระข้างนอกผมก็เลยขอเขาเนี่ยว่าผมจะเอากระเป๋าสัมภาระเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าห้อง แล้วพอแม่บ้านทำความสะอาดเสร็จเนี่ย ให้แม่บ้านยกเข้าไปให้หน่อยได้ไหมซึ่งทางเจ้าของก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถึงจังหวะนั้นเนี่ย เราก็ได้เลือกผมจำได้เลยผมเลือกบ้านพักหมายเลข1เลยนะครับ ก็เดินไปกันที่ตัวบ้านพักเนี่ยแหละครับ พอไปถึงเนี่ย ก็มีแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ท่านหนึ่งนะครับภายในห้อง ผมก็วางของไว้หน้าห้องแต่จังหวะนั้นนะครับ มีแม่บ้านอีกชุดหนึ่งกำลังเข็นรถที่มันเป็นรถ ใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับกำลังเข็นมุ่งหน้ามาที่ห้องเราแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีเด็กอยู่คนนึงนะครับเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆครับอายุประมาณ 3-4 ขวบเนี่ย เดินติดตามมาด้วย นะครับพอกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้เดินมาถึงห้องผมนะฮะ เด็กผู้หญิงคนนี้ ก็วิ่งเข้าไปในห้อง เหมือนกับว่า แม่บ้านที่อยู่ในห้องเนี่ยเป็นแม่เขานะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ เด็กคนนี้วิ่งเข้าไปในห้องเข้าไปหาผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้นนะแป๊บเดียวเองครับเด็กผู้หญิงคนนี้ครับชี้มือไปที่บริเวณห้องน้ำแล้วบอก กับแม่เขาว่า แม่ผีผีแม่ผีผีผีอย่างเงี้ยฮะ เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย พูดคำว่าผีซ้ำๆนะและเสียงดังมากๆนะครับเด็กตกใจมากเลยนะครับ คือตอนนี้เราทั้งคู่ก็มองหน้ากันนะเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ทางแม่บ้านเนี่ยเขาก็อุ้มเด็กคนนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อุ้มเดินออกจากห้องนะครับ เด็กคนนี้ตอนนี้คือเขาฟุบหน้าลงกับที่ไหล่แม่เขานะครับ ร้องไห้เลยแล้วก็ชี้ไปแต่ยังชี้มือไปที่ภายในห้องอยู่นะครับแล้วก็แม่ผีผีอยู่เงี้ยครับ คือตอนนั้นยอมรับว่ามันตกใจนะฮะแต่ว่า ผมคิดว่าโอเคมันก็น่าจะเป็น เรื่องของเด็กอะครับที่เขามักจะเห็นอะไรต่อมีอะไรเสมอๆนะครับ โอเคพยายามไม่คิดมากดีกว่าก็เลยบอกแม่บ้านว่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเนี่ย ผมก็ขอฝากเอาของเนี่ย เข้าไปไว้ในห้องให้หน่อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เดินทางออกไปทำธุระตามแผนเลยครับผมกว่าจะเสร็จธุระเนี่ย ก็ปาเข้าไปประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณนี้นะครับ เราก็ขับรถกลับมายังที่พักกัน คือซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยเอาตรงๆเลยมันลืมเหตุการณ์เมื่อตอนบ่ายไปสนิทเลยครับ มันลืมเรื่องของเด็กคนนั้นไปเลย แล้วก็เพราะความเหนื่อยล้าครับ เราก็เลยแยกย้ายกันอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเข้านอนนะครับ แต่ผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ย มันมีถ่ายทอดสดฟุตบอลอยู่ลีกนึงนะครับ เราก็เลย นอนดูบอลคือตัวผมเนี่ยนอนดูบอลภรรยาผมก็เข้านอนหัวถึงหมอนเขาก็หลับไปแล้วนะครับ ต้องขออธิบายเรื่องห้องก่อนดีกว่านะครับเรื่องห้องเนี่ย ก็คือมันเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับพอเปิดประตูห้องเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับห้องน้ำเลย คือประตูห้องน้ำกับประตูห้องตรงกันเลยครับ มองซ้ายมือกลางห้องก็จะเป็นเตียงใหญ่ๆเตียงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผนังที่ถัดไปเด็บผนังห้องเนี่ยก็จะเป็นผนังปูนสลับกับ ช่องกระจกยาวๆนะครับประมาณ3ช่วงนะครับ แล้วก็ด้านปลายเท้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทีวีที่เป็นทีวีรุ่นเก่า ทีวีที่แขวนในโครงเหล็กแล้วก็แขวนสูงๆด้านล่างเป็นตู้เย็นมีชั้นวางของเล็กๆอยู่ข้างๆตู้เย็นประมาณนั้นเลยนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องกันต่อนะครับพอผมดูบอลไปสักพักเนี่ย ไอ้ด้านบนทีวีเนี่ยครับ มันเป็นบล็อกใสๆเป็นอิฐบล็อกใสๆถ้าเพื่อนๆ คิดออกนะครับ การ เหมือนอิฐบล็อกที่ทำให้แสงด้านนอกมันเข้ามาได้ครับมันอยู่ด้านบนทีวีคือมันสูงมากนะครับ มันมีคล้ายๆคนเนี่ยเดินผ่านไปฟืบเพิ่งผ่านไปค่อนข้างที่จะเร็วมาก คือตอนนั้นผมตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ๊ะ อะไรมันเดินผ่านไป เราก็เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นในเรื่องของไฟรถที่มันวิ่งอยู่ด้านนอกแล้วมันเป็นสะท้อนแสงเข้ามาในห้องเราโอเคพยายามคิดในแง่ดีครับ เราก็เลยนอนดูบอลต่อครับไม่มีอะไร พอดูไปได้สักพักคราวนี้มันชัดเจนมากเลยครับเพราะว่า มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นนะครับตรงอิฐบล็อกขาวๆใสๆนั่นนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้มันมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านไปจากซ้ายไปขวานะครับ ฟื้บไป เพื่อนๆครับ ผมว่ามันคือคนแน่นอน มันเป็นช่วงของศีรษะแล้วก็ไหล่อะครับ เดินผ่านไปช้าๆครับ ไปช้าๆ ผมเห็นเนี่ย ตอนนั้นยอมรับเลยว่าขนลุกเลยครับ ขนลุกแล้วก็ เฮ้ยมันคืออะไร ซึ่งถ้ามันเป็นคนจริงๆเนี่ย ความสูงเนี่ย ต้องไม่ต่ำกว่า2เมตรหรือ2เมตรกว่าๆเลยนะครับเพราะว่ามันสูงมากนะเพดานห้องอะครับ ตอนนั้นเนี่ยตัวผมเริ่มชาแล้ว ตัวผมเองก็พยายามดึงสติกลับมาครับ แล้วก็ พยายามที่จะดึงสติกลับมาที่ทีวีครับมาดูบอลต่อไม่คิดอะไรแต่ตอนนั้นนะครับ ม่านที่มันอยู่ในส่วนของบานกระจกที่มันอยู่ปลายเตียงอะครับ อยู่ดีๆมันก็นูนลอยขึ้นมาครับ มันนูนขึ้นมาฟื้บมันเหมือนมีใครเอาอะไรดันออกมาจากตรงนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ย พอมันเห็นเนี่ยผมช็อกเลย ผมเห็นแล้วผมก็ เฮ้ย อะไรอ่ะ เพื่อนครับ พอผมทักมันเนี่ย มันก็ค่อยๆลดตัวลงปื๊ดลดตัวยุบลงไปครับเพื่อนๆ กลายเป็นว่าอ๋อ มันอาจจะเกิดจากลมแอร์ในห้องครับ มันไปเป่าครับแล้วมันก็ทำให้ม่านเนี่ยมันลอยตัวแล้วก็เคลื่อนไหวตามลมแอร์ครับโอ้ตอนนั้นนะครับผมโล่งอกมากๆนะครับคิดได้เช่นนั้นเนี่ยก็อ๋อ สงสัยเราเหนื่อยมากๆคิดมากไปเองก็เลยทิ้งตัวลงนอนครับเพื่อดูบอลต่อครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ย สักแป๊บเดียวครับไม่นานครับ ไอ้ม่านตรงที่บอกว่าผมมันอยู่ปลายเท้ามันอยู่ปลายเตียงไอ้ม่านจุดเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับว่า มันค่อยๆขยับนูนขึ้นมาอีกครั้งครับ ทีเนี้ยผมก็ลุกขึ้นมานั่งมองมันเลยนะครับว่า มันดูที่ว่ามันจะเป็นเกิดขึ้นจากลมแอร์หรือจากอะไรนะครับ ปรากฏว่า มันไม่ใช่ลมแอร์แล้วครับมันเป็นการดันขึ้นมาครับดันยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันเป็นรูปของศีรษะคนคนหนึ่งครับ ดันม่านให้นูนลอยตัวขึ้นมาครับผมเห็นอย่างนั้นเนี่ย ผมแบบเอ้ยหันไปปลุกแฟนครับหันไปเขย่าตัวแฟนอย่างแรงครับเธอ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 ตื่นก่อน คือตัวผมเตือนอะไรก็ไม่รู้นะครับบอกให้แฟนเขาตื่นก่อนนะครับ แฟนผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ถามผมว่าเป็นอะไรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมไม่กล้าเล่าให้เขาฟังครับยอมรับเลยว่าผมกลัวเขาจะกลัวไปกับผมด้วยนะครับ โอเคเขาก็เลยปลอบใจผมว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เราอาจจะเหนื่อยมาทั้งวันนะครับผมอาจจะพักผ่อนน้อยนะครับเขาบอกว่าให้ผมเลิกดูบอลแล้วก็ให้ผมนอนซะ แล้วตัวเขาเองนะครับก็เดินไปเปิดตู้เย็นดื่มน้ำ โดยที่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เดินไปปิดไฟห้องน้ำครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า ห้องเนี่ย มันมืดสนิทเลยครับมันมีแค่แสงไฟจากทีวีด้านบนนะครับ เดี๋ยว สว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวตามจังหวะของทีวีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอเค ผมเนี่ย สภาพจิตใจไม่ดีแล้วครับ แล้วก็ ใจเนี่ยมันสั่นนะว่าไอ้ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยครับมันคืออะไรนะครับ พอแฟนเขาทิ้งตัวลงนอนเนี่ยเขาก็หลับไปอีกครั้งนะครับ ผมเองตอนนี้มันไม่มีกระจิตกระใจจะดูฟุตบอลแล้วครับ ก็กะว่าโอเคงั้นก็เข้านอนเลยแล้วกันนะก็เลยปิดทีวีครับ ผมเองเนี่ยก็เลยหันนอนตะแคงไปทางซ้ายนะครับซึ่ง ก็ เอาง่ายๆก็เพื่อจะกอดแฟนนะครับ แต่ทุกคนครับ สายตาผมเนี่ยมันดันไปสะดุดอะไรบางอย่างนะสิครับ ไอ้ บริเวณหน้าห้องน้ำมันต้องบอกว่ามันเป็นมุมมืดๆครับ คือมันมืดกว่าห้อง โดยส่วนรวมทั่วไปตรงนั้นนะครับ มันมีแสงจากภายนอกผ่านเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับ ในมุมมืดๆนั้นเนี่ยหน้าห้องน้ำนะฮะ ผมเห็นสิ่งหนึ่งครับเพื่อน มันดำๆครับมันดำกว่าความมืดที่มันมีตอนนั้นครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเงาดำค่อยๆโผล่ค่อยๆยื่นออกมาจากห้องน้ำครับเพื่อนๆคือเห็นชัดเลยว่ามันเป็นเงาของคนครับเงานั้นเป็นคนซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะครับเพราะว่าผมยาวเนี่ยมันทิ้งตัว ลงด้านล่างนะเหมือนเวลาเราเอาหัวออกด้านข้างแล้วค่อยๆชะโงกมาเนี่ยมันมีผมยาวๆนะครับเห็นเลยนะครับมันเป็นมุมมืดๆตรงนั้น ตอนนั้นเนี่ย ชัดเจนเลยคือมันเป็นผู้หญิงเป็นคนผู้หญิงเป็นเงาของคนผู้หญิงแน่ๆนะครับ เงานั้นค่อยๆชะโงกมาช้าๆครับ ช้าๆผมยาวๆเห็นแบบเอียงคอออกมาชัดเจนเลยผมช็อกครับตาค้างอยู่แบบนั้นฮะ ตัวแข็งทื่อมากๆเลยตอนนั้นจำได้เลยว่า ผมได้แต่จ้องมองเงานั้นนะที่จะโงกตัวออกมา แต่ทันใดนั้นครับไอ้เงาบ้าๆเนี่ย มันก็ดันลืมตาขึ้นมาครับ มันลืมตาขึ้นมาแบบ ร่างดำๆอะครับแต่ดวงตาขาวโพลนตัดกับร่างสีดำของมันเนี่ย ตอนนั้นสติผมหลุดมากเลยผมโวยวายเรียกชื่อแฟนออกมาดังห้องมากครับดังลั่นเลยครับแม่ผีหลอกผีหลอกประมาณนี้เลยนะครับผมกอดแฟนแน่นนะครับตอนนั้นเนี่ยแฟนผมตื่นมาด้วยความตกใจ อะไรอะไรพี่ต้อง เป็นอะไรนะครับพยายามปลอบใจผมแต่ผมชี้เนี่ยไปที่เงาเงานั้นนะครับซึ่งมันอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับผมบอกว่ามันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น แฟนผมเนี่ยเขาน่าจะหันหน้าไปมองครับ พอเขาหันหน้าไปมองเนี่ยแฟนผมร้องว้ายลั่นห้องเลยครับแล้วหันมากอดผมเอาไว้แน่นเลยครับ คือตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยรีบตั้งสตินะครับแล้วก็เอามือคว้ากระเป๋าคาดเอวครับกระเป๋าคาดไหล่ครับที่วางไว้หัวเตียงแล้วก็ดึงมือแฟนนะครับวิ่งครับ วิ่งเพื่อที่จะผ่านไอ้เงาเงานั้นไปเลยครับแล้วก็เปิดประตูห้องนะครับวิ่ง คือทั้งฉุดทั้งลากกันออกมาไปที่รถนะครับพอถึงรถเนี่ยผมตั้งสติให้ได้เร็วที่สุดพยายามตั้งสติครับแล้วก็ขับรถออกจากสถานที่ก็คือที่พักเนี่ย โดยเร็วที่สุดเลยครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมยอมรับเลยว่าโอ้โหสิ่งที่เห็นเนี่ย มันเกินกว่าจินตนาการไปเยอะเลยครับมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงแล้วก็เกิดขึ้นจริงกับตัวผมกับแฟนนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็พอขับรถออกมาเนี่ย ผมขับรถออกมาแล้วก็ ทั้งคู่เนี่ย เงียบไม่มีใครพูดอะไรกันเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าขับมาจนเจอไปว่าปั๊มใหญ่ปั๊มหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งมีร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านในเนี่ย ผมก็เลยไปจอด ตรงนั้น นะครับแล้วก็ พักอยู่ตรงนั้นเนี่ย สักระยะหนึ่งเลยนะครับกว่าจะตั้งสติได้เลยนะครับ พอเราทั้งคู่สงบลงแล้วนะครับผมก็สอบถามไปทางแฟนผมว่า เธอเห็นอะไรเป็นอะไรถึงได้โวยวายขนาดนั้นนะครับ แฟนผมก็เล่าให้ฟังว่า ในขณะที่เขาปลอบผมอยู่เนี่ย เขาก็มองไปทางทิศทางที่ผมชี้นั่นแหละครับก็คือบริเวณหน้าห้องน้ำ เธอบอกว่าเธอเห็นเงา หรือร่างผู้หญิงร่างนั้น ร่างเดียวกับที่ผมเห็น แต่ที่เธอตกใจ ก็เพราะร่างนั้นเนี่ย มันมีสายตาและดวงตาที่ขาวโพลนตัดกับร่างสีดำของมัน และที่สำคัญ ร่างนั้นเนี่ย มันค่อยๆเคลื่อนตัวกลับไปในห้องน้ำ ทำให้เธอตกใจสุดขีด และร้องโวยวายออกมาเหมือนที่ผมได้ยินนั่นแหละครับ และนั่นก็เป็นเรื่องราวของผม ที่ไปเจอมากับแฟนผมที่จังหวัดทางภาคตะวันออกจังหวัดนี้ครับ ก็หวังว่าทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จะชื่นชอบแล้วก็หลอนไปด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่าฟังแล้วชอบ ก็รบกวนกดไลค์ และกดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของทุกๆท่าน ได้หลอนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และก่อนจากลาจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังในเรื่องราวต่อๆไปจากนี้ด้วยนะครับ สำหรับ EP แรกนี้ผมนายต้อง Big Dad ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมมาหลอนกันใหม่ใน EP หน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ